อืม
สวัสดีค่ะหนูชื่อพัทรินมูลสารค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านซ้ำย้ำทวนนะคะ จออุจุอ่านว่าจุจุจุชออุชุอ่านว่าชุชุชุ
อ่านว่าสองอย่าง
ชอ
ชออุชุอ่านว่าชุชุชุดออุดุอ่านว่าดุดุดุ
ทอ
ทออุทุอ่านว่าทุทุทุ
ผอ
หออุผุอ่านว่าผุผุผุยออุยุอ่านว่ายุยุยุดออุรุอ่านว่ารุรุรุ
ความหมายมันต่างกันไหมประวัติเรากับประวัติศาสตร์
อายุปุปะ
ปะ
ความหมายมันต่าง
ปะทุ
ประวัติของเรากับ
ตะ
ตะชุ
ประวัติศาสตร์
ผา
จักรเนี่ยแม่ว่ามันความหมายต่างกัน
ผาผุ
ถ้าเราเติมจักรพรรดิเข้าไปนี่
มุ
มุมานะ
เป็นพระเจ้าแผ่นดินเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าจักรเนี่ยจักร